อุ๊ยมาแล้วตัวอะไรอะ ไม่เห็นมีเลย
มาด้านหลังหรือเปล่ามาอยู่ด้านหน้านี่แหละ
ว้าย มันไม่เห็น
โอเค
ด่านไหนพี่ด่านสองคนเหรอปานกลางนะ
2-1 เออนี่แหละคฤหาสน์นี่แหละเออ
โอเคพี่ไอ้ที่จำวิธีเล่นไม่ได้แล้ว
ทำวิธีเล่น
ไม่เปิดกล้องใช่ไหม
ฮะ
ไม่เปิดกล้องใช่ไหม
ยังไม่เปิด
โอเคโอเค โอเค
เปิดน้อยๆหน่อยสัก
มาไปเฮียแม่งห้องเฮียวะ มันเปลี่ยนจุดเกิดเหรอ
ก็มันก็เกิดอันนี้ตั้งแต่ภาคแบบมันเปลี่ยนไอ้ texture เกมอะ
อ๋อเป็น texture อย่างนี้ก็จำไม่ได้ดิ แค่นี้ใช่ไหม
เออ
โอเคไปเลย
ต่อไปเจอไอ คืออยากให้เล่นแบบเรียงผีไปเลยนะ
อ๋อ ไอ้เฮียแม่งแมลงไอ้สัตว์ ผีมาตอนไฟมันสั่นๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออลืมละ
บางห้องไฟมันไม่สั่นแต่ว่าภาพมันจะสั่นๆตอนไหน
ชิวชิว เฮ้ยลืมไปสองตัวใช่ไหม
เออสองตัว
โอ้ยเฮียยาวตรงนี้
คิดไหมว่ามุมมองอันไหนปกติของชาลีอยู่เนี่ย
ชาลีสีแดงใช่ไหม
เออ
เรื่อยอ่ะได้แล้ว
เอ้ยถ้ามันอยู่ชั้นเดียวกันอย่าไปกด R นะมันเปลืองต้องกด R ให้
แล้วเราจะดูไงอะพี่แง้มดูปกติมันจะเข้ามาได้ไหม
มันเข้ามาไม่ได้หรอกยกเว้นบั๊กอ่ะ
แง้มนะ
เออ
ไปยังวะ ไปละ โอเคมาห้องนี้ ต้องดูก่อนมันไปไหนอันนี้ชั้นบนชั้นล่างโอเค
พี่ลืมเปิดในโหมดห้ามรบกวนไม่รู้ถ้าแม่ไม่โทรมาเนี่ยต้องกดทิ้ง
แล้วชาลีมันจะมายังไงวะพี่
ฮะ
มันว้ามามันจะมีเสียงเตือนอะไรไหม
ถ้ามันวับลงมามันก็มีเสียงสั่นนั่นแหละ เออ ลืมบอกไปไงว่า อันนี้มัน เสียงของสั่นมันจะแบบปรับเป็นเสียงของภาคเก่าไง
เอาแค่นี้เหรอโอ้โหอะไรวะ นะ วันนี้เหรอ
เออแต่พี่เปิดหรือยัง
ไม่มีเลยเลยโหห้องกาก
ปกติมันจะมีสัก6 ถึง 7 หุนนี่
บนสองตัวไอ้เหี้ยต้องลงล่างเหรอ
แต่รูปชาลีมันจะอยู่ตรงกลางๆชั้นใต้ดินแล้วก็สุดๆเลยนะ
ถ้าผมตายนั่นคือเลิกเล่นเลยใช่ไหม
เออเล่นอีกตาก็ได้นะ ที่มันจะได้ไม่น่าเบื่อ
เอพี่มาห้องนี้อันนี้คือห้อง save
เออตอนนั้นพี่พาเพื่อนมาเล่นกับชาลีกระดานโรงพยาบาลแบบฝันร้าย
ไอ้เลื่อยมันใช้ชั้นไหนนะชั้นบนใช่ไหม
ใช่ชั้นบน ตอนนั้นคลิปแค่1 นาทีดูแล้วน่าเบื่อมากเลย
ทำไมพี่มันตายเหรอ
เออใช่ตาย
เฮ้ยแม่งกลัวมันวาร์ปรูปอ่ะ
อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
เอ้ยพี่ผมจะวิ่งหนีผีทันไหม
ต้องทันต้องทัน ว่ามีวิ่งอยู่อะ
มีกุญแจว่ะเฮียเอ้ยกุญแจบน
เออแล้วถุงนี้มันอยู่ซอกกล่องมีไหม
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ไอกระสอบตรงนั้นก็มีด้วยมั้งมีหรือไม่มีไม่รู้
ไม่รู้ว่าเดินวนหาก่อน
ด้านบนด้านบนด้านบน
โอ้โห
ตรงนี้ด้วย
เกมนี้ถุงเกินไหม
น่าจะถุงเกิน
ถุงน่าเกินจำนวนนะ
เฮ้ยมันมาตัวอะไรมา
โอเคเดี๋ยวผมกลับหลังหันก็ได้อุ๊ยมาละตัวอะไรอะ ไม่เห็นมีเลย
มาด้านหลังหรือเปล่ามันอยู่ด้านหน้านี่แหละ
ว้าย มันไม่เห็นไงไอ้เหี้ยไม่เห็นเลย ชาลีก็ได้
โอเค
ทำขอตัวเดียว
พอดีคุณบอยยังไม่ได้ซื้อนะเพราะว่าเพิ่งโหลดมาเครื่องใหม่ มาตรฐานนี่แหละ กดเริ่มเลยตรงเนี้ย
ไอ้เชี่ยแม่งไอ้สัตว์มาสองทางกูจะรู้ไหมไอ้เชี่ยนวาร์ปรูปมาเหรอ
ใช่มันวาดรูปมาบอกแล้วว่ารูปหมีชาลีมันอยู่ตรงนั้นด้วย ที่ว่ามันมีเกมนึงที่มันก๊อปเกมนี้อยู่นะไอเกมโซอาเนี่ยมีผีเยอะด้วยมีผีหลายตัวเลย
ไม่ใช่ค่ายเดียวกันเหรอพี่
ฮะ
ไม่ใช่ค่ายเดียวกันเหรอ
น่าจะไม่ใช่นะ มันมีผีเยอะมาก ด่านก็เยอะมาก คือไม่มีด่านอะไรบ้างมีโรงพยาบาลสองที่เลยแถมด่านโรงเรียนมันก็เปลี่ยนด้วย
อ๋อ ห้องนี้ห้องครัวไม่มีเหี้ย
มันมีด่านสุสานด่านอะไรอ่ะ จำไม่ได้ละ ไอ้ด่านพวกหิมะอะไรอย่างเงี้ย ส่วนผีก็จะมีไอ้พวกหุ่นไล่กาหุ่นโครงกระดูกมีพ่อมดด้วยนะ
อืม
ผีผ้าคลุมผีดวงตาลอยได้อะไรอีกอะ ผีหนูด้วย แต่รู้ไหมว่าผีที่มันเอาเข้ามาใหม่ๆอ่ะมันไม่มีเสียงเลยมันมาไม่มีของเสียงของฉันเลยอ่ะ
อืม
เป็นยากด้วยนะ
ชั้นล่าง อย่ามาตอนนี้นะเพื่อน โอเค มีสองถุงเลยไง
ต้องจำไอ้ผีแม่มดนั้นได้ไหม
ทำได้อยู่พี่
ที่มีโทเทมนั่นน่ะ
อันนั้นง่ายสุดละ เคยเล่นมา
ถ้าเทียบกับชาลีกับแม่มดนี่อันไหนง่ายกว่า
ไม่มดง่ายกว่า ไม่วับรูปอ่ะ
ลงไปข้างล่าง
ล่างมา
ล่างล่างล่าง
ปกติต้องขึ้นบนก่อนใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยพี่ผมเปิดเรื่อยไม่เจอมันจะหาไหนได้อยู่วะ
มันถ้าชั้นสองไม่เจอมันต้องอยู่ชั้นนี้แหละ ถ้าเป็นโหมดปานกลางลงไปนี้จะลงหรือขึ้นก็ได้นะแต่
นี่ห้องเยี่ยนี่ไม่มีไอไม่ใช่เหรอไม่มีวะ
มันก็มีอยู่นะ
อ๋อนี่
ต้องปีนด้วยเหรอไม่ต้องปีน
มาละ
เฮ้ยทำไมมีแค่5ถุงเองอ่ะ
เอ้ยผมก็งง
ไอ้สองห้องห้องน้ำกับห้องเครื่องกินอันนั้นไม่มีถุงเลยเหรอ
ไม่มีเลยพี่ แต่ผม
ชักโครกเปิดหรือยังอ่ะ
หรือผมหาไม่ดี
ด้านหลัง
มันมาโอเค
เออไอคลิป
เออชักโครกมีเออไหวลืมเปิดชักโครก
เอ้ยไอคลิปเก่าที่น้องอัดให้นั่นยังไม่ได้ตัดเลยเดี๋ยวจะไปตัดให้แล้วก็เอารีบลง
โอเคพี่ เออชักโครกมันมีใช่ไหม
ใช่มันเปิดได้อยู่
ผมลืมเปิดชักโครกว่ะ
ไปเปิดซะ ไม่ไรชั้นล่างมีถุงเยอะอยู่
อุ้ยเฮียมาไอ้สัตว์
ยังไม่มา
ไม่มาเฮียอะไรกับพริบขนาดนี้ว้าย เจอกูเจอกูเจอกูจุ
ถ้าเป็นเสียงไอ้ฟ้าผ่านั้นมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เข้าห้องน้ำก็ได้นะ
วาไปดิวารูปไปดิ
ยืนอย่างนี้มันก็มาดิ
ที่ประตูไหนวะ วาไป
เอ้ยบอกให้นะถ้าสมมติเล่นโหมดยากขึ้นไปอะยากกับสไลด์ต้องขึ้นอย่างเดียวนะขึ้นก่อนอย่างเดียวเลยนะ
ไอ้หน้าบันไดใช่ไหม ผมมันไม่ลงไงไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยไปห้องน้ำก็ได้นะฉวยโอกาสอะ ไอเกมนี้มันมีสูตรอยู่นะ
ไม่เป็นไรพี่ผมว่าผมครบอะเดี๋ยวห้องน้ำห้องเดียวไม่เป็นไรหรอก
เทคนิควิ่งสวนผี คือวิ่งฉวยโอกาสอะ ต้องกดไอ้ที่การตั้งค่าดิ ความสว่างเต็มหรือยังเต็มเนาะเล่นต่อเลยเล่นต่อเลย
โอเคเลยโอเคเลยกูวิ่งละ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกอะ
กูไปละ
ดูทรง กล่องเล็กอะกล่องเล็กอะ
เห็นแล้วพี่ อันนี้มีแน่นอนใช่ไหม
เออมีตู้ขวาตู้ขวา
ว่ามากูตายแค่นั้นแหละ
พี่ด้วย
ไป มีประตูวาร์ปด้านบนเอ้าไม่มีเหรอ ประตูวาร์ปอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ห้องนั้นนี่วะ
มันอยู่อีกห้องนึงห้องมันคล้ายกันเลย
ระแวงจัดอะไม่เคยระแวงผีตัวไหนเท่าไอ้เหี้ยเนี่ยมาก่อนอะ
เฮ้ยห้องนี้มีอะไรไหม
ไม่มีอะไรสักอย่าง โอ้ห้องอะไรไม่รู้ มันมี3ถุงไม่ใช่เหรอวะพี่
ดวง
มันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วผมไปแล้ว
จริงๆพี่อยากให้น้องมาเล่นไอ้เกมโซอายมากเลยนะแต่ว่ามันโหลดช้ามากเลย
เฮ้ยไปไหนอะ
ชั้นสอง
แย่ โคตรแย่
รอมันไปอย่างเดียว มันไปแล้ว
นี่
เออ
ว่า ได้
นั่น มันไปอยู่ล่างอีก
โอ้โหยาวแน่นอนพี่คลิปเนี้ย
เออยาว
ยาวแน่นอนอายกูหมดละ
แล้วถ้ามันอยู่ชั้นใต้ดินเนี่ยมันวาร์ปลูกลงไปชั้นบนนี่โอกาสแบบ สอง จริงดูโฆษณาเอาไอก็ได้
มาแล้ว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 
ไอ้ผีสองตัวเมื่อกี้เราเก็บได้กี่ถุงแล้วนะ
ไม่ถึง10อ่ะ
เพื่อนพี่เก็บได้สัก15ถุงมั้งหรือ16นี่แหละ
ผมลงเสียงดวงแล้วนะ มาเอาตายแค่นั้นแหละ
กี่ถุงแล้วด้านบนมีอะไรไหม
มีว่ะโอเคกูชนะแล้วมั้ง ไอ้มาสั่นใช่ไหม
ฮะ
อันนี้สั่นใช่ไหม
ลองฟังเสียงดิ มันมา
โอ้ห้องดูโคตรยากห้องใต้ดินเวลามันสั่น
เออน้องเคยบอกว่าชั้นใต้ดินมันห้องน้อยด้วยใช่ไหม
ใช่พี่
นี่หลังนี่หลังกล่องมีไหม
ไม่มีว่ะ
ไอหลังถังไม้อะ
มีว่ะมีว่ะมีว่ะ อยู่ไหนวะ
กระสอบ
เอาโอเคกูครบละ กูวิ่งกลับไปก่อน ทีนี้ รอมันมา
ถ้ามันมาก็วิ่งวนแล้วก็ขึ้นไปบันได
โอเคผมรอวิ่งอีกรอบนึงสักนาทีเดียว
จริงถ้ามันไม่มาก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะ
กลัวกลัว
หมดยาก หมดยากกับฝันไลท์ต้องแบบ เก็บวิ่งไว้อะ
วิ่งมีหมดไหม
ฮะ
วิ่งมีหมดไหม
มีหมดอะไรอะ
หมายถึงแบบมีจำกัดจำนวนครั้งในการใช้ไหมตอนเกม
เออไม่มีอะแต่โซไอมันมีอะบางทีอะ วิ่งรีเซ็ตก็กดใช้ไม่ได้ด้วย
อ๋อ โอเค
แต่ข้อดีคือมันวิ่งได้5 วิเลยอะ ใช่ไหมน่าจะใช่นะ
ไอ้ด่านโรงพยาบาลโคตรมัน
เออ ว่าจะพามา ตัวเดียวพอนะ
โอ้ยเฮียแม่งไม่ไปทีวะ
เดินบนก็ยังได้
โอ้เฮียแล้วไอสัตว์ต้องวาบรูป
วาร์ปวาร์ปวาร์ป มาไหนวาร์ปมาไหน เฮ้ยมันอยู่ด้านขวาวะเรียขวา
โอ้ เนี่ยเหรอ
เนี่ยตรงกำแพงเนี่ย
โหกูถามจริงเพื่อน ไปเถอะ สั่นอยู่เลยวะ
จริงๆที่อยากได้อุปกรณ์ cast เกมมาแบบ ตั้งกล้องแล้วก็เอาฉากเขียวไว้ด้านหลังอะ
อ๋อ
ถ้าพาน้องมาเล่นแบบนี้นี่น่าจะสนุกดีนะ
เรียบร้อยกูชนะละ แค่นั้นแหละ
โอเค